แต่ช่วงเช้าจนถึงช่วงเวลากิจกรรมสุดพิเศษของเราในช่วงนี้นั่นเองค่ะ ซึ่งวันนี้ค่ะโซนๆเราจะพาทุกคนนะคะมา enjoy กับ Journey ของ Zespri Kiwi ซีนุนิวค่ะ จะพาโซนๆทุกคน everybody let's go journey together นะคะ ไปทุกที่เลยเรียกได้ว่าเราจะไปเติมกับความสดใสความสดชื่นนะคะ และก็ซีกับนุนิวนะคะ เขาจะมาพร้อมกับความหวานความอร่อยค่ะ ให้ทุกคนได้ชื่นใจกันอย่างแน่นอน เชื่อได้ว่าเมื่อสักครู่นี้ชื่นใจกันไปแล้วเพราะว่า she server และก็นอกจากนั้นแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยทุกคน Ice Cutter Manager Zespri Kiwi Thailand Welcome.
สวัสดีครับ everyone, and especially to the fantastic ZeeNuNew fan club.
สวัสดีค่ะทุกคนโดยเฉพาะอย่างยิ่งเลยกับแฟนคลับที่น่าทึ่งของซีและก็นูนิวโซนโซนแฟนครับ
It's such a pleasure to be with you here today.
วันนี้รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้อยู่ท่ามกลางทุกคนค่ะกับบรรยากาศสุดพิเศษในวันนี้
On behalf of T&G Southeast Asia and the Zespri team, I'd like to extend our deepest gratitude for your incredible support over the past 2 years.
และในนามของ T&G Southeast Asia รวมถึงทีม Zespri ค่ะ พวกเราขอขอบคุณนะคะจากทุกๆการใส่ใจและก็การสนับสนุนที่ยอดเยี่ยมของทุกคนตลอดทั้ง 2 ปีที่ผ่านมาครับ